สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะอราจเจ้าสาวพุ่งกระฉูดพัติเซียวัดที่เจ้าสาวตระกูลดังเช็คอินชุดแซบอราเจ้าสาวพุ่งกระฉูดต้องบอกว่าล่าสุดพัติเซียกู๊ดวัาที่เจ้าสาวตระกูลดังนั้นก็ได้เช็คอินวดชุดแซบงานนี้อราเจ้าสาวพุ่งกระฉูดต้องบอกว่าอลังการงานสร้างสําหรับงานปาร์ตี้สละโสดวัดที่สไปมหมื่นล้านพัติเซียโน้ตวิเศษเรียบหรู ไฮโซคนบันเทิงยินดีเพียบชนแขกร่วมงานโพสแคปชั่นงานไม่ใหญ่แน่นวิโดยทั้งคู่ได้จัดงาน Bachelor and b a c h e l o r e t t e n i g น t หรือที่รู้จักกันก็คือปาร์ตี้ฉลาโสดเป็นธรรมเนียมสนุกสนานที่บ่าวสาวนิยมปฏิบัติกันก่อนจะเข้าพิธีแต่งงานและก่อนหน้านี้พัิิเซียกูย๊สวยสง่าสมฐานะสไ้ายหมื่นล้านเมื่อเธอนั้นก็ได้สวมใส่ชุดไทยสีวลายแบบดั้งเดิม จากแบรนวนัทเฟิร์สและวนัทกูตูเพื่อเข้าพระราชทานน้ำพระพุทธมนต์สมเด็จพระอริยวงศาตยานสมเด็จพระสังฆราชเพื่อขอพรเพื่อชีวิตคู่ก่อนเข้าพิธีวิวานในเดือนหน้าต้องบอกว่าล่าสุดแพติเซียกูตรว่าที่เจ้าสาวตระกูลดังนั้นก็ได้เช็คอินชุดแซบงานนี้ออร่าเจ้าสาวพุ่งกระฉูดโดยงานนี้เธอนั้นก็ได้โพสต์ระบุข,ข้อความว่า Home is where the heart is ท่ามกลางคนดังที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างมากมายขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ